เวลาผมออกจากบ้านผมจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดรู้ว่าใช่ก็ย้ำมาเยอะนะครับย้ำมาเยอะว่า อ่ะกินอิ่มกันหรือยังทุกคนผมว่าตอนนี้สามทุ่มครึ่งนะฮะ น่าจะเป็นเวลาที่กินอะไรกัน อิ่มแล้วแต่ก็ยังกินทานได้เรื่อยๆนะครับผมทีนี้ก็ปิดกี่โมงนะปิดห้าทุ่ม ใช่ไหมร้านนี้ Retro Cafe นะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งร้านที่บรรยากาศดีมากนะครับผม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 เพิ่งเคยมาที่แหละนะครับแล้วก็เห็นว่า เอ่อเป็นบรรยากาศที่ มีกระจกล้อมรอบนะครับแล้วก็ให้เราสามารถที่จะมองวิวไปข้างนอกได้เวลาที่คุณฟังเพลงเบื่อหน้าพี่กันก็มองไปข้างนอกได้ นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว ไม่ค่อยเบื่อใช่ไหมฮะ เบื่อ เบื่อออกไปข้างนอกเลยครับผม ไม่เบื่อไม่เบื่อ คุณแม่สวัสดีครับคุณแม่ วันนี้มี standee กันภัทรมานะฮะผมชอบมากนะครับผมชอบมากเพราะว่าเขามีการ create คำพูด นะครับกินข้าวกันเถอะอาจจะมีคำว่ากันทุกอัน เราให้เรานึกถึงบรรยากาศที่เราเรียนสมัยอนุบาลสอง เวลาพักกลางวันอะไรเงี้ยแปรงฟันกันเถอะ นะกินข้าวล้างมือก่อนกินข้าวกันเถอะอะไรเงี้ยนะน่ารักมากแล้วก็ทราบมาว่า ของร้านเขาก็จะขอเขากลับบ้านอีก แฟนคลับขอเขากลับบ้าน เขาแจกอุ้ยไม่รู้เรื่องเลยกันน่ะ เขาแจก ตอนนี้มี ผลงานนะครับมีมีละครบัลลังก์เมฆอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่กำลัง on air อยู่นะครับแล้วก็ใกล้จะคลอดเต็มทีแล้วกับ ลูกโปรด แต่ว่ายังไม่ featuring กัน ตอนนี้ตอนนี้ featuring กับใครอยู่ คุณแม่บรรลุนี่แซ่บมากนะฮะแซ่บมากแล้วก็ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของงานตกอับอยู่นะครับอาทิตย์หน้าน่าจะได้ featuring แล้วล่ะนะครับจากการคาดเดา นะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับเพราะว่ามันจะมีช่วงวัยเด็กที่เป็นปรกแล้วก็เป็นลูกๆเนี่ย เล่นดีมากเล่นดีกว่าลูกตอนโตอีก นะฮะน้ำตาไหลนะฮะน้ำตาไหล เอาละ เราผ่านช่วงเวลาของความคิดถึงช่วงเวลาของความ ไพเราะเพราะพริ้งหรือว่าช่วงเวลาของความโรแมนติกมาสักพักหนึ่งแล้ว และในช่วงต่อไปนี้ครับผม ทุกท่านจะได้พบกับช่วงเวลาแห่งความ มัน ไม่ว่าจะเป็น ชาวร็อกทั้งหลาย ซึ่งมีอยู่น้อยนิดเหลือเกินในที่นี้ แต่ผมอยากให้คุณรู้ไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ เพียงแค่ เพียงแค่คุณน่ารัก คุณก็สามารถร้องเพลงร็อกร็อกแบบนี้กับผมได้ music ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมเลยไป อย่างใจเย็น เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว หัวใจสั่นระรัว ฉันกลัวอะไร Yeah เธอแล้วจริงนะ หรือเพียงจะวัดใจใคร หรือคำขู่ท้าทาย ให้ยอมจำนน พายุ ทางโจ อยู่ในใจ จะไม่ยอมแพ้คำขู่ เรียนรู้และก็สู้ไป ฉันออกไปแต่ขอบฟ้า แต่มือโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ฉันขอบฟ้าสีครามความรู้ ยังไปฉันใจ ไกล คำตอบอยู่กลางคลื่นลมชีวิตมันต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป เอาไว้ร้องขอเสียงหน่อยได้ไหม อ้าวโดดได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจ โอ้ โห โว้ โว้โว้ โว้โว้จะออกไม่ได้ แต่มือโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ต้องเส้นกับฟ้าสีครามความหวัง ฉันจะไป คำตอบอยู่กลางคลื่นลมชีวิตมัน ลงลงส่งมา แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะ ที่จะ ไป น่าสนใจที่มีคนได้กอดหายหนาวหรือยัง ในชีวิต จะมีหนึ่งฤดูทำให้ฉันนั้นรู้สึก คิดถึงคนหนึ่งคนเธอคนนั้น เราพบกันแล้วก็ไปในวันที่ฝน เช่นวันนี้ ฝนตก ยิ่งนึกถึงที่ไรก็ยิ่งชุ่มฉ่ำอยู่ในหัวใจ แม้ว่าคืนนี้อากาศจะหนาวสักเท่าไร ก็ขอกอดของฝนช่วยกระซิบให้เธอรู้ ไม่ได้คิดถึงในคืนที่ฝนตกเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ฉันนั้นเธอรู้ไหมฉันนั้นจะขาดใจไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจ ไม่ได้คิดถึงในคืนที่ฝนตกเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ฉันนั้นเธอรู้ไหมฉันนั้นจะขาดใจไม่มีอ้อมกอดจากคนที่รู้ใจ รอคอยเธอกลับมา ก็เฝ้ารอจนฝนซา สุดท้ายก็ว่า เปล่า มีใครบางคนไม่ต้องไม่อยาก ว่า แตกต่างจากฉันที่มองว่ารัก คือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยไป อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร เราแค่ต้องฉันเคย เธอ รักด้วยกันไม่วันอะไร ก็รู้ฉันเองยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ ที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆเรียกทั่ว ว้าว ว้าว ว้าวว้าว ว้าว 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 อาจจะมีบางครั้ง แต่ก็ยิ้มได้ไม่นานถ้าจะต้องผิดหวังแล้วก็ได้ ทุกทุกคนยังไง รักเธอรักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่าที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาถ้าจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ No เอามันจะต่อหรือเปล่าคนขึ้นมาเลย ผู้คนมากมายต้องการจะหยุดฉัน แต่สิ่งที่คาดหวังมันเป็นไม่ได้ใจรัก แต่ฉันไม่ไม่คลายเท้าเท้าเท่าราน้ำ แต่คิดดูให้ดีแต่คิดที่จะอยู่ฉันที่อยู่ฉันไม่ว่าจะโซ แค่ไหนก็ไป เธอ ไม่ต้องสนว่าได้ใจ เธอ หนาวเหน็บหนาวเพียงไหนเธอฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็น จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนเธอฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเธอฝ่าไป ล้มลงแล้วก็ไม่แล้วสิ่งหนึ่งที่ฉันไม่เค แพ้จะฝ่าฟันแพ้เธอนั้นที่มีกับฉันมันเหมือนกัน เพลงหมดทุกคน หนาวเพียงไหนจะ ก็ร้อนเป็น จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะ ร้อนเป็นฟืน เยี่ยมมาก จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปก็ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไป ขอบคุณครับ
ร้องเพลง ร้องไปแล้วพี่การเมื่อกี้เกือบเกือบติดตก top chart เลยอะ ไม่ไม่ลองดีกว่าได้ปะ
เพลงอะไร
ตอนนี้ฮะ มากฮะเอาอีกไหม เอาอีกฮะ เราเต้นเราช่วยกันร้องเต้นอย่างนี้มันก็มีแรงร้องต่อ วันนี้ต้องบอกว่า มันมี บางท่อนที่เราที่เราที่เราเว้นว่างไว้นะฮะ ไม่ได้ให้คนอื่นร้องครับจำเนื้อไม่ได้ ไม่คือบางทีมันมันมันจำได้แหละแต่ด้วยความที่บางทีอยู่ๆเนื้อเคยไหมฮะเนื้อหายไปจากหัว เคยไหมทำงานทำงานอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าต่อไปต้องพิมพ์คำว่าอะไรต่อไป หรือว่าเราพิมพ์คำว่ารัก บางทีทำงานเยอะๆเนี่ยก็อาจจะมีบ้าง นะครับไหนใครอยู่วัยทำงานบ้างตอนนี้ ไหนใครเกษียณแล้วเกษียณแล้ว มีนะมีมีมี แฟนคลับกันภัทรมีเยอะนะครับผมวัยเกษียณแล้ว ก็ดีใจนะครับผมก็คิดว่าของที่ระลึกนะครับในงานหน้าๆเนี่ยที่เป็นงานที่เกี่ยวกับกันเนี่ยคงจะทำอะไรที่เกี่ยวกับพระนะครับผมเอาไว้คุ้มครองในเวลาที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย เพราะว่าอายุเขาแต่ละคนก็ ไม่รู้ว่าจะอยู่กันถึงกันบวชหรือเปล่าบางคน แซวเล่นแซวเล่นอุ้ยแข็งแรงอยู่แล้ววิ่งตามขนาดนี้มีแข็งแรงได้ไง ต้องเรียนให้ทราบนะครับผมเมื่อกี้นี้มีน้องน้องที่เป็นแฟนคลับกันเหมือนกันที่อยู่ที่ร้านเนี้ยนะครับก็ถามว่าเคยไปวิ่งตามพี่กันเหมือนกัน เลยแต่ว่าวิ่งตามไม่ทัน ก็เลยผมก็เลยบอกว่าไปปรึกษาของคนแถวเนี้ย เขามีวิธีการเขามีวิธีการจริงนะ ผมออกก่อนแท้ๆรถตู้ขึ้นรถตู้ฮะขึ้นรถตู้แล้วออกก่อนแท้ๆอ่ะสมมติจากตึกแกรมมี่เราไปอีกที่หนึ่งสมมติอ่ะไปเอสพนาดจากแกรมมี่ไปเอสพนาดออกก่อนแท้ๆก็ถึงก่อนว่ะ ไม่เราถึงก่อนโดยที่เราแบบไม่เห็นเลยว่าไปยังไง นะครับ ต้องชื่นชมครับชื่นชมในความทุ่มเท แต่ก็ ระวังตัวนะระวังตัวนะครับเรื่องการเดินทางต่างก็ อย่าเร็วมากนะครับเพราะบางทีเราคิดถึงหน้าคนที่เรารักอย่างเดียวไงแล้วเราลืมดูว่า ความปลอดภัยเป็นยังไงนะครับเป็นห่วงเป็นห่วงนะครับ เอาอยากสนุกกันต่อหรือเปล่า ถ้าอยากโอ้เสียงเสียงเสียงน้อยมาก โอเคเสียงกันขนาดนี้นะครับผมมาสนุกกันต่อดีกว่าครับผม ภาษาอายุควายตาละน้องเอ๋ยพี่มานั่งกับตาดู น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวยยังแต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวมันนางอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังนอนตาแป๋ว มาโชว์ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วสุดจนหน้าปี แต่เดินเช้ายังไงน้องเอ๋ย สามสิบ โอ้ยไม่แก้มสองหยิบสามสิ ยังซิ่งอย่างสวยเอาเต้นกันด้วย โทไงเธอที่เราบอกแบบนี้อายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเธอก็น่าดู ดอกแม่ดอกหลัง โอ้ยแม่แก้มสองยิ้มสามสิบยังซิ่งอย่างสวย แป๊บเดียวแค่ดูก็จะได้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหนจะรีบมาไปคงมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่ก่อน ทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าหนูใช่ไหม ก็เธอมาขอเบอร์โทรเขาทางเดียวเลยอยากบอกจังเลยที่มาให้รีบโทรหา เอาเบอร์โทรอื่นอาจจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า One two three ไปฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก ตัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะไปเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้ อย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่ง ใจคงขาดอยู่หัวใจดูสิเราไม่ต้องรีบโทรไป รักกันของฉันไม่รู้มีดีอะไร เอาใจและใจกันให้ไว้ก่อนและดี เอาเบอร์โทรอื่นแล้วจะได้ยิน เยี่ยมมากที่สุดแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า One two three ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก ตัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะไปเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า เอาฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้ บางทีผมก็เต้นคนเดียวก็ไม่มันเอาช่วยกันเต้นมาเอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมามามา เอาเบอร์โทรอื่นจะได้ยิน เยี่ยมมากเอาแต่เบอร์นี้จะได้ยิน เป็นสเต็ปเอว ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนเต้นแรงมาสู่ยิ้ม ไม่อยากรับฝาก เบอร์จะลงเช็ค วันนี้กัน ให้ ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร เอาเบอร์ตัวอื่นจะได้ยินเสียง แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า สุดท้ายเอาให้หมดแรงไปเลยว่าฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอา ไปใจเก็บรักษา ก็ฉันต้องเจอแล้ววันนี้แค่แรง แค่นะ ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร
นะ
สนุกป่ะ เอาอีกป่ะ เสียกับคนดูแลผมครับ ไม่เกี่ยวนะ นี่ก็เป็นคนที่ดูแลผมมา เยี่ยมกิบนี่คุยกันได้ครับ ทำไมคุณไม่คิดว่าผมเป็น เอาเดินเหมือนกัน พักหายใจเหมือนกัน ไม่ฟิตเลยพวกคุณเนี่ย ก็ส่วนใหญ่แล้วนี่อย่างนี้อ๋อมีของฝากด้วยขอบคุณมาก ขนมกินให้เรียบ ไหนใครที่เพิ่งเจอผมครั้งแรกครับวันนี้ ด้านหลัง เจอครั้งแรกเหรอฮะ อ่า มีใครใครของผมบ้างอ่ะ ไหนมีใครที่คิดว่าตัวเองสวยบ้างครับขอดูมือสูงๆหน่อย มั่นใจนะ